สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นกันไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะสภาพอากาศในช่วงตั้งแต่กลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะขอให้เตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นกันให้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับช่วงนี้ครับ ช่วงการพูดถึงเนื้อหาของบทประพันธ์นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเนื้อหาของบทประพันธ์ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมนะครับ ชื่อนายวุฒิชัย วิบูลย์อรรถนะครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สองแปดห้าสี่ นะครับ เอกเครื่องกระทบสายเทคโนนะครับผม ซึ่งงานของผมนะครับ มีแรงบันดาลใจมาจากตัวเองครับ ที่ชื่นชอบเสียงต่างๆในรอบตัว แล้วก็นำมา ปรับแต่งเสียงนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนครับ ก็อยากเล่าถึง สภาพอากาศในฤดูฝน ว่ามีผลกระทบอะไรบ้างในชีวิตเรานะครับผม ต่อไปนะครับ ความเป็นมาและความสำคัญนะครับสำหรับบทประพันธ์ของผมครับ ซึ่งผมได้จัดทำมีแรงบันดาลใจมาจากตัวเองที่ชื่นชอบเสียงรอบรอบๆตัวนะครับ ซึ่งเอาเสียงเหล่านี้มาปรับแต่งนะครับ ให้อยู่ในบทประพันธ์นะครับ โดยจะมีการใช้มัลติมีเดีย Granular Synthesis Sound Ambient Sound Foley แล้วก็ Sampling ร่วมกับ บทประพันธ์นะครับ ซึ่งใช้แนวเพลงเป็นเพลงร็อกนะครับผม แล้วก็มีการใช้โปรแกรม Cubase นำมาปรับแต่งเสียงนะครับผม วัตถุประสงค์นะครับ ประยุกต์ใช้ Ambient Sound Foley Sound และการ Sampling ร่วมกับบท ร่วมกับการทำเพลงนะครับ แล้วก็เผยแพร่การประพันธ์ในรูปแบบแสดง รูปแบบการแสดงดนตรีเชิงวิชาการ เพื่อศึกษาดนตรีสังเคราะห์ที่มีความหลากหลาย แล้วก็เพื่อให้ผู้ชมได้หันมาสนใจ การ sampling มากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบเขตจากการศึกษานะครับ ซึ่ง ขอบเขตของการศึกษานะครับผม คือจะเอาเสียงและภาพประกอบที่นำมาใช้ในบทประพันธ์นะครับ ซึ่ง เอามาจากการเก็บเสียงสถานที่ต่างๆ หรือว่าวิดีโอต่างๆ มาปรับแต่งแล้วก็เอามาใช้นะครับผม แล้วก็เสียงที่ได้จากการบันทึกนะครับ เกิดจากเสียงที่เราชอบ ครับผม แล้วก็ใช้ดนตรีร็อก และการใช้มัลติมีเดียแสดงร่วมกับเครื่องดนตรีสี่ชิ้นกลองชุดกีตาร์เบสคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศจากสถานที่จริงมาใช้ทำ ทำบทประพันธ์นะครับ แล้วก็ นำเสียงที่ได้จากการบันทึกจริงมาปรับแต่งนะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ สามารถพัฒนาการ การทำเพลงร่วมกับมัลติมีเดียได้ แล้วก็ได้ประยุกต์ใช้ Granular Synthesis นำมาผสมผสานกับบทเพลงเพื่อให้ได้รู้สึกถึงเรื่องราวที่ผมต้องการจะสื่อนะครับผม แล้วก็สามารถนำวิธีการ sampling ไปใช้ในรูปแบบต่างๆ ได้หลากหลาย แล้วก็ให้เห็น รูปแบบการนำเสนองานของผมครับที่มีความแปลกใหม่ โดยนำเสียงที่บันทึกจากรอบๆตัวนะครับ มาสังเคราะห์เพื่อให้อยู่ในบทประพันธ์ครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์เพลงกันนะครับผม ซึ่งเพลงของผมนะครับเป็นเพลงร็อกคีย์หลักของเพลงนะครับเป็นคีย์ B minor นะครับผม แล้วก็จะมีเปลี่ยนคีย์ท่อน outro เป็น E minor นะครับผม จะแบ่งท่อนเป็นดังนี้นะครับ หนึ่ง จะมีท่อน intro มีท่อน verse หนึ่ง แล้วก็ pre hook แล้วก็ท่อน hook แล้วก็ verse สอง แล้วก็ outro นะครับ เรามาพูดถึง time signature นะครับผมใช้เป็น สี่ สี่ แล้วก็จะมีเปลี่ยน time signature เป็น สิบสอง แปด ช่วงท่อน pre chorus นะครับ P หรือว่า pre hook นะครับ ซึ่ง intro นะครับ กีตาร์นะครับ ท่อนนี้นะครับจะมีการเล่น อ่า unison กันกับเบสนะครับผม ซึ่งใช้ scale pentatonic นะครับผมในการเล่น เรามาพูดถึงท่อน verse นะครับ verse verse หนึ่งกับ verse สองนะครับ ซึ่งใช้คอร์ดเหมือนกันเลยนะครับผม กลองนะครับจะตีเป็น groove เป็น pattern นะเพื่อ ทำให้รู้สึกมีความหนักแน่นนะครับ แล้วก็จะมี sound ambient ซึ่งเป็น plugin เค วัน วี นะครับผม ซึ่งเอามาทำใส่เสียง คอร์ดให้มีความเป็น ambient มากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับส่วนท่อน Pre Chorus นะครับผม ท่อนนี้นะครับ อาจจะเปลี่ยน Time Signature เป็น สิบสอง แปด นะครับ ซึ่งจะมีการเล่น Unison กันเป็น triplet นะครับผม แล้วก็จะมีการเล่น Unison กันนะครับ เป็น Arpeggio C dim ในบทประพันธ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเสียงวอเสียงพายุด้วยครับสำหรับ การ sampling นะครับ ท่อนฮุกนะครับ จะใช้คอร์ดหลักๆก็จะเป็น หนึ่ง สอง เจ็ด นะครับผม แล้วก็กีตาร์นะครับจะมีเทคนิคในการ sweep ในการเล่น ในท่อนฮุกนะครับ และส่วนกีตาร์ คอร์ดก็จะมีจะใช้เสียงแตกในการเล่นครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึง outro ซึ่งท่อนนี้ครับจะมีการเปลี่ยนคีย์จาก B minor เป็น E minor ครับ โดยมีการเล่น unison สามพยางค์นี่ใช้ D minor harmonic ในการเล่นนะครับผม
ครับผมเราจะมาพูดถึงวิธีการดำเนินงานของผมนะครับ เรื่องแรกนะครับผมจะพูดถึงการทำ Granular Synthesis นะครับ ซึ่งมีหลักการคล้ายๆการ sampling นะครับแต่ก็ไม่ใช่การ sampling โดยตรงนะครับ ซึ่งผมจะนำเอาเสียงที่ผมได้มาครับเป็นตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็มานำมาเรียงกันครับ ซึ่งผมใช้ Granular Synthesis อยู่ในท่อนท่อนก่อนที่จะเข้า intro แล้วก็มีช่อน pre-chorus แล้วก็ช่วงที่เป็นท่อน outro นะครับผมหลักๆนะครับผมวิธีการทำนะครับผมโดยการทำคือซึ่งมันมีโปรแกรมชื่อว่า Crystallizer นะครับผมผมใช้โปรแกรมตัวนี้ครับใช่ตรงนี้ครับใช้เลือก preset ว่าเราจะต้องการ preset อะไรแล้วกดเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็สามารถกดปรับเสียงตรงนี้ครับออย่างที่เราต้องการได้ครับว่าเราจะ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 ได้อยากได้เสียงยังไงครับ จะมีพวก pitch อะไรพวก mix delay recall ต่างๆครับผมที่เราต้องปรับเองนะครับผมประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับผมการ sampling นะครับผมซึ่งหลักการ sampling ของผมซึ่งมีวิธีการ sample ก็คือผมจะเปิดโปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับ โปรแกรมตัวนี้ที่ผมใช้การ sampling คือมันมีชื่อว่า ที เอ็กซ์ สิบหก ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับ เราถ้าเราต้องการนำเสียงที่เราต้องการมา sampling เราก็เลือกเสียงมาหนึ่งเสียงนะครับ ก็กด wave ขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงสมมติเอาตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงมาลงตรงนี้ได้เลยครับ เนี่ย แล้วก็มันก็จะขึ้นมา เราสามารถคลิกเพื่อฟังได้ครับครับผม ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะต้องการเอาแค่ส่วนนี้ครับ เราก็แค่ นี่ครับ คุม bar line แล้วก็ตัดมันทิ้งครับ อะไรประมาณนี้ครับ เราจะปรับให้มันเสียงต่ำลงสูงขึ้น ปรับระดับ pitch แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ใช้หลักๆก็จะมี root ก็คือการเปลี่ยนเปลี่ยนคีย์ของเสียงครับว่าเราอยากให้มันอยู่คีย์อะไรอะไรประมาณนั้น แล้วก็สามารถดึงเข้าไปได้ แล้วก็ tempo อะไรประมาณนี้ที่ใช้หลักๆครับ ก็สมมติถ้าเราได้เสียงไอ้ตรงนี้แล้วแล้วก็จะมีช่วงตรง sound นะครับผมมันจะมีมันจะมีตรงให้เราปรับได้ว่าเราต้องการยังไงนะครับ ก็ถ้าเราได้เสียงไอ้ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็สามารถดึงเสียงที่เราต้องการมาไว้ตรงนี้ได้ครับ ก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ครับ เลือก แค่ตรงนี้ที่เราให้มัน กดได้ครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับการทำ Foley ของผมนะครับ คือผมก็นำเสียง เคาะประตู นี่นะครับมาเป็นเสียงเดินครับในช่วงท่อนแรกครับที่ผมใช้คือนี่ครับโดยวิธีการคือ นี่ครับผมจะใช้ gate นะครับ มาตัดเสียงน้อยออกโดยเสียงที่ผมไม่ไม่ต้องการเอาทิ้งไปครับก็ตัวนี้ครับ เสียงขยี้ถุงพลาสติก ที่ผมนำมาทำครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับผมสรุปผลอภิปรายและข้อเสนอแนะนะครับ ซึ่งบทประพันธ์ผมนะครับ เป็นบทประพันธ์ในรูปแบบการ sampling นะครับผมที่ได้นำเอาเสียงต่างๆ มาใช้ในบทประพันธ์นะครับ โดยเล่าถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับฝนฟ้าคะนองภัยพิบัติต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนหลัก ของเพลงครับจะอยู่ที่เมโลดี้ อ่าแล้วก็ได้มีการบันทึกเสียงบรรยากาศเสียงฝนเสียงที่เกิดจากการ ทำ Foley แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในแนวดนตรีร็อกให้มีความหนักแน่นอยู่ในบทประพันธ์นะครับ ปัญหาระหว่างที่เกิดจากการ ปัญหาระหว่างปัญหาที่พบระหว่างการดำเนินงานครับ ซึ่ง ปัญหาแรกคือการอัดเสียงค่อนข้างยากเพราะมีเสียงที่ไม่ต้องการหลงเหลือเข้ามานะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์พังซึ่งใช้เวลาในการซ่อมพอสมควร แล้วก็การประสานงานที่ลำบาก และอุปกรณ์ที่ใช้งานในการประพันธ์เพลงไม่พร้อมนะครับ ซึ่งผมมีการแก้ไขปัญหา ปัญหาแรกก็คือเวลาอัดเสียงครับค่อนข้างยากโดย ซึ่งผมมีวิธีการแก้ปัญหาคือการตัดเสียงน้อย เสียงรบกวนให้ให้ออกได้มากที่สุด แล้วก็คอมที่พังนะครับ ก็ส่งเข้าซ่อมร้านคอมพิวเตอร์โดยด่วนนะครับ แล้วก็การประสานงานที่ยากลำบาก ผมได้ทำการดำเนินงานล่วงหน้าเพื่อจะได้มีเวลาแก้ไขปัญหามากขึ้น ข้อเสนอแนะในการนำเสนอผลงานครั้งต่อไปครับ ผลงานครั้งนี้ก็หวังว่าคนที่เข้ามาดู พี่ๆน้องๆมีแรงบันดาลใจแล้วก็สนใจ ในงานด้านนี้นะครับผม แล้วก็เพื่อสนใจในเพื่อให้คนสนใจในงาน sampling มากยิ่งขึ้นครับ ครับผมสำหรับบทประพันธ์ Rainy Season ครับก็จะมีเนื้อหาในการนำเสนอประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ